มีกี่ชิ้นนะ
5จ้ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักสูง น่าจะเกิน300 กรัม
โอ้โห
โอ้โดนโดนโดน โดนโดนโดน
ทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ดิฉันจะพาทุกคนมาดูปลาทอดของดิฉันนะคะ สวัสดีวันครูค่ะพี่วิเสถียร นี่
ผู้โชคดี5 คน
วันนี้ เรามีปลาแบบ ชิ้นแบบไซส์ใหญ่พิเศษนะคุณนี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวจะโพสต์ในเพจให้ลูกค้า F นะคะแต่ว่า ใครที่แบบอยากจะสั่งปลาดิฉันก็ สามารถทักแชทสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะคะสวัสดี900คนเดี๋ยวให้ดูแบบเป็นแพ็คที่แพ็คแล้วไปเอามาดูที่มีไหม ทุกคนดูสิน้ำมันเหลืองน่าทานมากอันนี้นะที่บอกว่าเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวประมาณ300กรัมน่าจะได้นะคะคุณคิดว่านะ
300อัพ
300ขึ้นนะคะ นี่คุณดูสิชิ้นใหญ่มาก ทอดทุกวันนะคะ นี่ใครยังไม่ได้สั่งสั่งได้เลยนะคะมันมีโปรด้วย โปร2แถม2นะคะสั่ง2แพ็คใหญ่แถมฟรี2ชิ้นนะคะ
ใหญ่ฝ่ามือคนทอดอีกค่ะ
อยากทานก็ทักแชทไปเลย เดี๋ยวให้เด็กๆรับออเดอร์นะคะเรามีทีมหลังบ้าน รับออเดอร์อยู่นะคะ ทุเรียนทอดก็มีนะคะคุณ พร้อมส่งนะคะ นี่เห็นไหม ทอดกันอย่างนี้ปลาอะไรคะคุณพี่ยานิถาปลาอินทรีค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอด นะคะทอดให้เสร็จเลย คุณพี่ได้ไปก็ สามารถเอาไปอุ่นแล้วก็ รับประทานได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ สวัสดีน่าทานมากขอบคุณค่ะปลาอินทรีแพ็คละ399 บาทมีโปรส่งฟรีนะคะได้ประมาณ4ชิ้นค่ะ คุณดูค่ะ เนี่ยเราทอดให้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรารอให้มันแบบ เย็นแล้วก็ ให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็มีซับน้ำมันให้ด้วยนะคะได้ไปแล้วก็แพ็คสุญญากาศให้นะคะ399 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อ2แพ็คอะคุณพี่จะได้ โปรอันนี้นะคะ ซื้อ2แพ็คคุณพี่จะได้ โปรแถม2ชิ้นด้วยเก็บในตู้เย็นน่าจะได้เป็นอาทิตย์นะคะ แต่ว่าแค่4ชิ้นไม่น่าจะอยู่ถึงอาทิตย์นะเอาดีๆ นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เดี๋ยวจะขายชิ้นเดียวเลย ชิ้นใหญ่เดี๋ยวจะโพสต์ขายนะคะชิ้นเดียวขายตามน้ำหนักค่ะหิวข้าวเลยทักแชทนะคะนี่แพ็คเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกคน แพ็คเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้4ชิ้นแบบนี้นะคะแพ็คสุญญากาศน้ำหนักประมาณ430 กรัมนะคะ โดยประมาณขายทุกวันนะ ทักแชทสั่งได้เลย ดูไลฟ์แล้วแบบอยากทานอยากลองทานก็ จัดไปทุเรียนทอดมีไหม เอาทุเรียนทอดมาดูหน่อยสิมีทุเรียนทอดด้วยนะคะสั่งมาแล้ว2แถม2กินแล้วอร่อยมากคุ้มมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่เราทอดแบบนี้ ทอดทุกวันทุกคน สวัสดีครับสวัสดีนะคะนี่เห็นไหม แบบนี้นี่ คุณอยากทานคุณต้องทักแชทเท่านั้นนะคะสั่งซื้อยังไง inbox ไปเลยค่ะบอกว่าสนใจปลาอินทรี สนใจโปรจะซื้อเป็นโปรก็ได้2แพ็ค2แพ็คใหญ่แถม2ชิ้นแล้วก็หรือจะซื้อแพ็คเดียวก็ได้นะคะไม่เอาของแถมก็ได้ แพ็คละ399 บาทส่งฟรีนะคะ ก็เลือกเอานะคะดูน้ำมันเราสิสวยมาก นะคะไม่ต้องกลัวไม่มีเหม็นน้ำมันไม่มีอะไร เมื่อคืนนอนฟังจนหลับไปเลย <laughs> เดี๋ยวไลฟ์ TikTok เจอกันดึกๆนะคะไลฟ์ TikTok เจอกันช่วงค่ำๆนะคะตอนนี้ขายของก่อน ใครอยากฟังธรรมะ แง่คิดก็ต้องเจอกันในตอตอเท่านั้นนะคะน่าทานมากขอบคุณค่ะ นี่ทุเรียนทอด มีทุเรียนทอดด้วยนะคะนี่ทุเรียนทอดเกรดพรีเมียม สนใจก็ทักแชทไปนะคะ ทุเรียนทอดเนื้อทุเรียนหมอนทอง
เอาตะแกรงมาใส่นี่ให้
ทุเรียนทอดมี2ไซส์นะคะ100 กรัม250 บาท200 กรัม500 บาทเป็นทุเรียนทอดเกรด A นะคะนี่แผ่นใหญ่เกรด A พร้อมส่งมีสติกเกอร์ ของแท้ต้องมีสติกเกอร์นะคะ สั่งแล้วรอทานขอบคุณค่ะทักแชทเลยนะคะ สนใจทักแชทเลยนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ ทอดแล้วเนื้อยังนุ่มอยู่ไหมนุ่มค่ะเอาไปทอดซ้ำยังได้เลยเพราะว่าเราทอดให้แบบ พอดีพอดีนะคะเผื่อคุณลูกค้าไปอุ่น ไม่ลงนะค่ะไม่มีการลงนะค่ะเราไม่ได้ลงนะก่อนส่งนะคะ
มีแต่อร่อยนะค่ะ
มีแต่อร่อยนะไม่มีลงนะค่ะเราไม่ได้ลงนะนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ <laughs> นี่ แพ็คละ399 บาทนะคะสนใจทักแชทนะคะมีโปร2แถม2ด้วย ซื้อ2แพ็คแถมฟรี2ชิ้นนะคะนี่ หรือใครอยากกินทุเรียนทอดก็ได้นะคะ อยากกินทุเรียนทอดก็ได้สนใจทักแชทนะคะ
ให้บนทักเอง
สนใจทักแชทนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู ทอดแล้วเนื้อจะเป็นอย่างนี้เนื้อปลาทอด หอมมากเนื้อปลาอินทรีย์เขาจะหอมมากนะคะคุณ หิวทักแชทเลยนะคะ เนื้อปลาอินทรีย์อร่อยไม่ต้องกลัวนะคะรับประกันความอร่อยเดี๋ยวให้ดูตอนเป็นเนื้อแบบก่อนทอดเป็นเนื้อยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะอ่ะสนใจกินทุเรียนไปก่อน นะคะ นี่ เนื้อปลาก่อนทอดคุณดูสิสดมากนี่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อปลาก่อนทอดนะคะเป็นปลาแดดเดียว เป็นปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มนะคะปลาแดดเดียวปลาเนื้อสดอย่างนี้เลยนี่ แดดเดียวนะคะแล้วก็ หมักด้วยกรรมวิธีแบบ นี่แบบนี้ นะคะ แพ็คปลาเป็นแบบไหน
น้องเอาปลาที่แพ็คแล้วลงมาก่อนลูก
ทุเรียนทอดชอบทักแชทเลยค่ะทุเรียนทอดสนใจทักแชทเลย นี่ อยากเห็นคนทอดจางไม่ต้องเห็นนะคะ เห็นแค่ปลาก็พอ
เดี๋ยวตะลึงค่ะ
เดี๋ยวตะลึงในความสวยนะคะ นี่สวัสดี500คนนะคะทอดเก่ง มีประสบการณ์มากกว่า90ปี
จ้า
ในการทอดปลามานะคะ
ฉันเพิ่งอายุ14เองนะเธอ
ทอดปลาต้องทอดเป็นค่ะถ้าทอดไม่เป็นก็คือ1ไม่อร่อย 2อันนี้
เอาแพ็คที่วันนั้นบอกว่า ปลา ที่แพ็คแล้ว
ไม่นะคะเนื้อเกี๊ยวก็ไม่อร่อยแล้วต้องรู้จังหวะนะคะความร้อนความแรงไฟ นี่แพ็คแล้วเป็นแบบนี้นะคะนี่แพ็คแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ปลาที่พร้อมขายจะแพ็คสุญญากาศแบบนี้นะคะทอดสำเร็จ ได้ไปก็คือไปอุ่นทานได้เลยเอาแค่ไปอุ่นทาน นี่เดี๋ยวให้ดูเสร็จแล้วเราจะอย่างนี้นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู อ่ะอย่างนี้ นี่ นี่นะคะคุณ ดูสิน่าทานปะล่ะ ทุกคน นี่เป็นชิ้นๆอย่างนี้ ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะ รออะไรอยู่อยากยื่นมือเข้าไปเจอสักชิ้นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ซื้อเลยช่วยกันอุดหนุนเธอ ดีกว่าไปลงไฝลงลายมืออะไรกันอยู่นะคะนี่ซื้อปลาที่ฉันไปกินเถอะ นะคะแหมไปสักลายมือ 20,000 โอ้โห 20,000ซื้อปลาดิฉันได้ประมาณ50แพ็ค นี่ ชิ้นปลาดูสิคะคุณ นี่ดูชิ้นนี้ โอ้โหบัลเริ่มเทิม ดูแค่ชิ้นปลาก็รู้แล้วว่าเราใส่ใจกระทั่งการหั่นชิ้นปลานะคะได้แบบขนาดที่มันแบบ พอเหมาะ ขายดีๆนะคะขอบคุณค่ะสนใจทักแชทนะสนใจทักแชทไปเลยทาง inbox เท่านั้นนะคะ ทักแชททาง inbox เท่านั้นนะคะหรือจะกินทุเรียนทอดก็ได้ สั่งทุเรียนทอดก็ได้นะคะคน กำลังจิ้มไฝที่หางตาเลยมีสะดุ้ง มหาสารคามชัดเจน1แชร์ขอบคุณค่ะ เม้นไม่ขึ้นขึ้นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ค่ะน่ากินมากเลยรอแลน นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะนี่ เดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำมัน เราก็จะแพ็คนี่สองชิ้นนี้ใหญ่มากสวยมากสองชิ้นนี้ ดูค่ะนี่ นะคะสนใจทักแชทมาแล้วกันนะคะแพ็คละ399 บาทมีประมาณ4ชิ้นนะคะน้ำหนัก430 กรัมมีโปรซื้อ2แพ็คแถมฟรี2ชิ้นด้วย นะคะแล้วก็ ทุเรียนทอดถ้าใครไม่กินปลาก็สั่งทุเรียนทอดได้นะคะฝากด้วยนะคะคุณขาไปแล้วค่ะ